พาดหัวหน้าหนึ่งสื่อพิมพ์ไทยรัฐนะครับไปราชภัฏยอมให้จับแกนนำนักศึกษายืนยันพร้อมขอให้คนอื่นไปต่อแกนนำนักศึกษาต้านคสช.นำโดยจ่านิว
อืม
จ่านิวก็คือนายศิรวิทย์เสรีธิวัฒน์นะครับแกนนำกลุ่มประชาธิปไตยศึกษานะครับซึ่ง นัดหมายกันมาบอกว่า เจ็ดโมงเช้า เจ็ดนาฬิกาไปนั่งรถไฟฟรีกันขบวนสองห้าห้าธนบุรีหลังสวนไปสวนสนประดิพัทธ์แล้วค่อยไปต่อรถไปอุทยานราชภัฏเพื่ออะไรเพื่อจะไปส่องแสงหากลโกง
ใช่ นี่เขาจัดเป็นชื่อกิจกรรมเลยนะคะ นั่งรถไฟไปอุทยานราชภักดิ์ส่องแสงหากลโกง ก็เป็นการทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์
ครับ ใช่ครับก็ตลอด สองสาม วันที่ผ่านมานะฮะก็มีการตามตัวอยู่ว่าเอ๊ะจ่านิวอยู่ไหนจ่านิวอยู่ไหนเก็บตัวเงียบอย่างเดียวเลยนะครับแม้แต่นายรังสิมันต์
อืม
โรมซึ่งเป็นแกนนำของกลุ่มนักศึกษาที่ครั้งนี้ไม่ได้ไปด้วย
ค่ะ
ไม่ได้ไปด้วยเพราะว่าครั้งนี้ติดสอบนะครับยังบอกว่าเอ๊ะหาจ่านิวไม่เจอนะเมื่อสองวันก่อนนะครับโดยบอกว่าแม้ขณะนี้ยังไม่สามารถติดต่อกับนายศิรวิทย์เสรีธิวัฒน์หรือจ่านิวสมาชิกกลุ่มประชาธิปไตยศึกษาได้แต่ยืนยันว่าจะมีผู้ประสานงานต่อเพื่อดำเนินการจัดกิจกรรมนั่งรถไฟไปอุทยานราชภัฏส่องแสงหากลโกงในวันนี้แน่นอนแต่กำหนดการกิจกรรมอาจถูกเปลี่ยนแปลงตามสถานการณ์อันนี้เปิดเผยเมื่อวาน
อืม ค่ะ
นะครับอันนี้นายรังสิมันต์ โรมเปิดเผยเมื่อวานแล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยไปไม่ได้ไปไม่ได้เพราะว่าติดสอบแต่อย่างไรก็ตามก็ยังคงยืนยันว่าจ่านิวเนี่ยจะนำพลพรรคพรรคพวกเนี่ยไปแน่นอนตามกำหนดเวลาเดิมแต่ว่าถ้าถูกเจ้าหน้าที่เชิญตัวหรือถูกควบคุมอย่างไรก็ตามก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงกำหนดการนะครับมาดูกำหนดการหน่อยเพราะว่ากิจกรรมนั่งรถไฟไปอุทยานราชภัฏทางกลุ่มประชาธิปไตยใหม่และก็กลุ่มประชาธิปไตยศึกษานัดหมายกันในเวลา
อืม
เจ็ดโมงเช้าที่สถานีรถไฟบางกอกน้อยธนบุรีเพื่อโดยสารรถไฟฟรีขบวนที่สองห้าห้ามุ่งสู่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จากนั้นเดินทางต่อไปยังอุทยานเพื่ออ่านแถลงการแล้วก็จะมีการส่องไฟฉายนะคุณ
อืม
ก่อนกลับมาจัดเสวนาที่สวนสนปฏิพัฒน์ในช่วงบ่ายนะครับ ขณะที่ศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนออกแถลงการมีใจความโดยสรุปว่าจากกรณีที่เจ้าหน้าที่ทหารขอให้นายศิรวิทย์ยกเลิกจัดกิจกรรมและก็เดินทางไปพบมารดานายศิรวิทย์ที่บ้านพักพร้อมทั้งเชิญไปค่ายทหารเพื่อหาเบาะแสในการตามตัวนายศิรวิทย์นั้นศูนย์ทนายความเห็นว่าเป็นพฤติการของเจ้าหน้าที่ทหารนั้นเป็นการคุกคามสิทธิเสรีภาพของประชาชนและก็ไม่ชอบด้วยกฎหมายจึงขอเรียกขอร้องให้ทหารยุติการคุกคามโดยการอ้างอำนาจตามคำสั่งหัวหน้าคสชที่ สามทับห้าแปด อย่างไม่มีขอบเขตในทันทีครับ
คือเรื่องนี้เนี่ยตั้งแต่มีการออกประกาศมาว่าจะมีกิจกรรมในวันที่เจ็ดเนี่ยนะคะทางเจ้าหน้าที่ทหารก็ทั้งโทรศัพท์ไปที่บ้านโทรทุกวันเลย
ครับ
เพื่อจะตามตัวของจ่านิวให้ได้แต่ปรากฏว่า
อืมครับ อันนี้จ่านิวเปิดเผยออกมาก่อนหน้านี้บอกโดนโทรทุกวัน
เออ ใช่ แต่ว่าสุดท้ายก็หาไม่เจอเลยเชิญคุณแม่มาบอกว่าอยากให้คุณแม่เนี่ยช่วยเกลี้ยกล่อม
ครับ ใช่ครับ
ให้ยกเลิกกิจกรรมนี้ซะ
อืมนะครับ
แต่คุณแม่ก็บอกว่ายืนยันขอเคารพในการตัดสินใจของลูกชายถึงแม้ว่า
ครับ
ลูกชายอาจจะถูกจับก็เป็นไปได้ก็ ขอเคารพ
นะครับเมื่อวานนี้ทางทหารเองเชิญคุณแม่ไปแล้วก็ห้ามนะห้ามผู้สื่อข่าวห้ามนักข่าวเนี่ยถ่ายภาพ
อืม ค่ะ
นะครับห้ามบันทึกเสียงแล้วก็นักข่าวก็ถูกถ่ายรูปบัตรประจำตัวประชาชนทุกคนเลย
อืม ค่ะ
นะครับโดยนายทหารคนดังกล่าวได้ชี้แจงกับแม่ของนายศิรวิทย์จันนิวบอกว่าปัญหาทุจริตนั้นเป็นเรื่องรายบุคคลไม่ใช่กองทัพทั้งองค์กรส่วนที่ตามตัวแกนนำนักศึกษารายนี้ไม่ได้อยากจะยุ่งหรือจำกัดสิทธิ์แต่เพียงต้องการให้มาพูดคุย
ค่ะ
อีกทั้งเจ้าตัวเนี่ยเคยขึ้นศาลทหารคดีขัดประกาศคสช.ห้ามชุมนุมทางการเมืองมาแล้วเพราะว่าคราวก่อนเนี่ยที่ถูกจับพร้อมกับนายรังสิมันต์
อืม
โรมเนี่ยนะครับ
ค่ะ
บอกว่าอยากจะเชิญมาถามว่าทำไมจึงทำกิจกรรมอีกโดยยืนยันจะไม่มีการควบคุมตัวแต่หากพรุ่งนี้ไปปรากฏตัวในพื้นที่อื่นขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของทหารพื้นที่นั้น
อืม
อันนี้ทหารบอกมาส่วนคุณแม่ของจานิวให้สัมภาษณ์ด้วยนะนะครับบอกว่าตอนแรกทหารบอกจะให้มาพบเพื่อพูดคุยกับผู้บังคับบัญชาของหน่วยแต่พอมาถึงบอกว่าติดงานแต่ทหารที่มาพูดคุยแทนพูดจาก็สุภาพดีแค่ขอให้ช่วยติดต่อลูกชายให้ได้แล้วก็พาตัวมาพบหน่อยนะครับแต่ตนเองยืนยันจะไม่ห้ามลูกให้หยุดกิจกรรมนี้
อืม อืม อื ม
ยืนยันว่าการที่ไม่ห้ามเพราะรู้อยู่ว่าลูกนั้นทำอะไรลงไปถ้าลูกไปจะต้องเจออะไรก็เคารพการตัดสินใจของลูกอย่างไรก็ตามยอมรับว่าผิดหวังที่มานั่งรอเจอทหารตั้งนานแต่ที่สิ่งที่คุยกันนั้นเป็นเรื่องที่คุยกันไปแล้วทางโทรศัพท์นะครับแล้วก็บอกว่าหากลูกโดนจับคงตามไปให้กำลังใจเท่านั้น
อืม
นะครับตนเป็นแค่ชาวบ้านธรรมดาไม่มีเส้นสายไม่มีเงินไปประกันลูกเท่าที่เห็นกิจกรรมของลูกที่ผ่านมาไม่ได้มีอะไรร้ายแรงหรือกระทบความมั่นคงเรื่องไหนทำไมต้องติดตามตัวขนาดนั้นนะครับหลายคนเนี่ยตามหาจ่านิวแม้แต่นายรังสิมันต์
ใช่
โรมก็ยังไม่เจอจ่านิว
คือหา ใครก็หาไม่เจอเลย ไม่รู้หายไปอยู่ที่ไหน
ใช่ครับทหารก็ยังหาไม่เจอคุณแม่ก็บอกยังหาไม่เจอไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่ามีความเคลื่อนไหวของจ่านิวคุณนะครับเพราะว่าจ่านิวหลังจากที่เก็บตัวเงียบไปนานแต่เคลื่อนไหวผ่านสื่อออนไลน์ล่าสุดให้สัมภาษณ์ผ่านระบบ
ค่ะ แม่บอกไม่รู้อืม
Skype ผ่านรายการ Thai Voice Media ที่ออกอากาศทางเว็บไซต์ YouTube มีนายจอมเพชรเพชรประดับในอดีตผู้สื่อข่าวและผู้ดำเนินรายการชื่อดังนะครับเป็นพิธีกรระบุว่าได้ปิดการสื่อสารทั้งหมดเนื่องจากถูกทหารติดตามตัวมาตั้งแต่วันที่ สี่ ธันวาคมเริ่มจากโทรมาห้ามไม่ให้จัดกิจกรรมอ้างจะมีอันตรายเมื่อตนปฏิเสธก็บุกมาคุยกับแม่ตนถึงที่บ้านและให้แม่ต่อสายมาหาเพื่อพูดคุยในลักษณะเดียวกันอีกพอถึงวันที่ ห้า ธันวาคมทหารยังคงโทรมาหาแม่ตนตั้งแต่เช้ายืนยันต้องการพูดคุยกับตนให้ได้ครั้งนี้อ้างว่าจะไปรับที่มทศูนย์รังสิตเพื่อพาตัวไปพบกับนายทหารยศพันเอกได้ปรึกษาหลายฝ่ายแล้วเชื่อว่าหากไปพบคงมีโอกาสถูกควบคุมตัวสูงในวันนั้นจ่านิวบอกว่าก็เลยให้ทหารมาพบที่มธรรมศาสตร์ปรากฏว่า
อืม คือตั้งใจว่าให้มีหลาย ๆ คนอยู่ด้วย จะได้มีคนรับฟังมีพยานอยู่ตรงนั้น
ใช่ครับ เออให้มาอยู่แถวสะพานหน้าโดมเลยเนี่ยแต่ว่าปรากฏว่าทหารบอกไม่ไป
ค่ะ อืม
ไม่ไปนะครับแล้วก็จ่านิวก็ยังเปิดเผยอีกว่าแกนนำนักศึกษาที่กำลังเป็นที่ต้องการตัวของทหาร ยืนยันว่ากิจกรรมการไปอุทยานราชภัฏยังไม่เลิก
ค่ะ
เพราะตนมีสิทธิ์ที่จะไปในสถานที่ที่สร้างโดยภาษีของประชาชนทั้งต้องการไปแค่ทัศนศึกษา
อืม
ทัศนาจร และทำกิจกรรมเหตุผล ที่ต้องการจะไปเพราะหลังมีข่าวความไม่ชอบมาพากล และทางปปชเข้าไปตรวจสอบแล้วบอกว่าไม่มีการทุจริต จึงคิดว่าอยากให้มีกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ที่จะไปส่องแสงให้ทางปปชได้เห็นในสิ่งที่ไม่เห็นบ้าง
ใช่ ก็เลยเป็น
เหรอฮะ
โอ้โห
จะเอาไฟฉายตั้งใจว่าจะเอาไฟฉายไปส่องกันเป็นเชิงสัญลักษณ์แล้วก็จะกลับแค่นั้น
ใช่ครับ บอกว่ายังไม่แน่ใจว่าจะไปถึงหรือเปล่า แล้วก็ยังไม่แน่ใจว่าจะมีใครไปมากหรือเปล่า แต่หากไปถึงนะจะมีการอ่านแถลงการ อ่านข้อมูลต่างๆ
อืม
ที่มีความไม่ชอบมาพากลโครงการนี้ แล้วก็อย่างที่คุณอรัชพรบอกส่องแสงหากลโกงต่างๆ ที่คิดว่าเป็นปัญหาแล้วก็เดินทางกลับนะครับ เชื่อว่าโดนจับแน่
อืม
แต่ขอคนอื่นไปต่อ
เขาบอกว่าเหมือนเป็นการวัดใจถ้ามากันถึงตรงนี้แล้วตัวเขาเองเนี่ยคิดว่าคงโดนจับที่สถานีรถไฟนั่นแหละคงอาจจะยังไม่ได้ขึ้น
อืม ใช่ครับ เออ
แต่คนอื่นที่มาแล้วเนี่ยก็อยากที่จะให้ไปต่อศาลต่อให้จบถึงเรื่องนี้ เพื่อเป็นการแสดงจุดยืนของประชาชน
ครับผมเพราะว่าเขานัดหมายกันที่หน้าสถานีรถไฟธนบุรีหรือว่าบางกอกน้อยนั่นเองอีกสักครู่ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยรอรายงานสดอยู่ที่นั่นเช่นเดียวกันนะครับ
ใช่นะคะ แล้วก็ช่วงเวลาเที่ยงคืนที่ผ่านมาก็มีการโพสต์
ใช่
Facebook อย่างที่บอกไปด้วยนะคะสำหรับนายศิรวิทย์ค่ะ
อืม
เรื่องนี้พลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกสำนักนายกเขาก็ออกมาพูดถึงเหมือนกันนะบอกว่าจริงๆการไปเป็นเรื่องของอิสรภาพ
ครับ ครับ อือฮึ
ไม่ห้ามหรอกเพียงแต่ว่าคนไทยทั้งชาติคงตัดสินพฤติกรรมได้ว่าเหล่านักจัดอีเวนต์ทางการเมืองเหล่านี้เนี่ย
ครับ
มีเจตนาแบบไหนแล้วก็บอกว่ามั่นใจว่าพี่น้องประชาชนคนไทยเนี่ยน่าจะเบื่อกับการสร้างความปั่นป่วนวุ่นวายภายในบ้านเมืองเต็มทีแล้วก็ออกมาปรามเบาๆนะคะแต่เดี๋ยวต้องรอดูว่าสรุปแล้วเนี่ยทางทหารจะตัดสินใจอย่างไรในเมื่อทางเรื่องของกิจกรรมนี้ยังไม่หยุดนะคะ
อืม ครับ อือฮึ ใช่ครับ